นี่ก็อยู่กับพ่อเขานี่ <laughs> มีคาก็อยู่กับแม่เขาครับ ดูครับ ทารินก็อยู่กับแม่เขาครับนั่น นี่ก็อยู่กับพ่อเขานี่ <laughs> มีคาก็อยู่กับแม่เขาครับ มีคาแม่บุญลานะครับ <coughs> กันยาก็อยู่กับพ่อครับเนี่ยไม่ไปไหนเลยครับ ติดพ่อครับ ดูครับทารินไปนู่นแล้วครับกับแม่ แม่บุญลาก็ไปนู่นเลยครับกับมีคา
วันนี้ลากแกเตดีละตัว
กับมีคานะครับ แม่บุญลากับมีคา ดูนี่ครับกันยาอยู่กับพ่อเนี่ยครับ มาละไปหาแม่วันดีแล้วครับ โอ้ยเจอแล้ว แม่เจอแล้วไม่รู้
หนูขอข้ากระชอนให้เถอะ